โอเคมาดูกันนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ เดือนอะไรวะเนี่ยเดือนพฤศจิกา2564นะครับ ตอนนี้ก็ 7:28 นะครับ นี่ได้งานบินนะบอกให้ อย่างฟุกครับงานราคาดีๆก็มีอยู่นะแต่ว่าไกลอยู่พอสมควรนะครับ ลูกค้าจ่ายแล้วด้วยนะเดี๋ยวเราไปเก็บ เงินปลายทางให้ลูกค้า214 บาทนะครับ214 บาทนะครับแต่รายรับจริงมันเหลือแค่183 บาทจุด33 สตางค์นะครับ214 บาท แต่รายรับจริงมันเหลือแค่183 บาทจุด33 สตางค์นะครับก็น่าจะเป็นการหักภาษีนะครับโหโดนไป30 บาทเลยนะ โดนหักเปอร์เซ็นต์ไป30 บาทนะครับไม่ต้องดูนะครับนี่ ต้องดูก็เห็นเนาะ ลูกค้าให้ส่ง จากตรงนี้ไปนะครับ19 กิโลไป บางใหญ่กาญจนานะครับโอ้โห มันไม่ลำบากสำหรับผมเนาะโคตรชอบสบายมากเลยนะงานแบบนี้นะโอ้โห ราคาดีนะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็ ขี่กลับมานี่เลยครับเหมือนเดิม เคยขี่ไปแล้วก็ไปต่องานไปแถวกาญจนานะครับไปแบบไกลมากนะหลุดไปจนแบบ ไม่รู้ว่าเขตไหนเป็นเขตไหนแล้วเวลาเราไปเจอลูกค้าที่เขาปักหมุดมา แล้วไม่ตรงครับมัน เสียอย่างที่เรา ไม่ชินพื้นที่นะครับมันทำให้เราเสียเวลาในการรับงานนะครับนี่ไงอ่านมาแล้ว
อะไรเอ่ย under ไหน
ออเดอร์เยอะๆอย่าง
เนี่ยอันนี้แหละ
ไกลเลยอ่ะ
ไกลเลยเหรอ กินสี่ป่ะ
<laughs> นี่อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะ
เข้าพร้อมกัน5-6 ออเดอร์เลยมีแต่เยอะๆทั้งนั้นเลยไชโปได้แล้วข้าวต้มได้แล้วผักบุ้งได้แล้วพะแนงแล้วหมูยอไข่เค็มหมูมะนาวอ่ะครบพี่
โอ้ ไปบางใหญ่กาญจนา <laughs> เจ๋วเลย นี่นะครับได้อาหารของลูกค้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับดู ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็19 โลนี่ผมว่ามันไม่ไกลมากนะเท่าไหร่นะ ระดับ ชิวๆแบบนี้19 โลแค่กาญจนาเองนะครับมัน ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับ การวิ่งงานของผมเลยนะ แต่มันเป็น ผมถือว่ามันเป็น โชคดีมากนะครับที่ได้งานราคาเจ๋วๆแบบนี้นะครับ อย่างแจ๋วอ่ะได้งานเนี่ย ได้งานเนี้ยโอ้โห ตอนนี้ได้ของแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป ส่งให้ลูกค้ากันที่ ถนนกาญจนาแถวแถวบางใหญ่กันนะครับแล้วก็ ตีเปล่ากลับมาแถวบ้านเราดีกว่านะ อันนี้จะชัวร์กว่านะครับเพราะว่า รู้เขตรู้พื้นที่นะครับแล้วก็ รู้จักบ้านลูกค้าพอสมควรแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าสถานที่เดิมๆหมู่บ้านเดิมๆ ก็จะทำให้เราหาบ้านลูกค้าได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ส่ง เร็วแล้วก็จบงานเร็วนะครับอันนี้คือเทคนิคที่ ผม ใช้วิ่งงานนะครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นกับงานบินดีกว่าเรียกว่าแบบนี้ดีกว่าครับงานบินนะครับจาก ปากเกร็ดมาถึง โอ้โห บางใหญ่นะ20 กว่าโลอะครับ เรียบร้อยไปนะครับงานนี้ก็ได้ค่าส่งไปแบบ สมน้ำสมเนื้อนะครับก็ยังดีนะครับก็ยังได้ ราคา100บวกนะเกือบ200เลยนะงานนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตีเปล่ากลับไป แถวบ้านแล้วนะครับเพราะว่าแถวนี้ ต้องบอกตรงๆว่า ไม่ชินพื้นที่นะครับแล้วก็ สองคือ ฐานลูกค้ากับฐานงานของผมอยู่ แถวละแวกที่ผมอยู่นะครับเอางี้ดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้มันกดงานได้แบบ เหมือนแบบว่าลูกค้าใครลูกค้ามันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้ไม่อยากกดงานแถวนี้นะครับ กลัวหาบ้านลูกค้าไม่เจอนะครับกลัวหลงครับกลัวเสียเวลานะครับก็ เดี๋ยวเรากลับไปวิ่งงานกันแถวถนนปากเกร็ดเลี่ยงเมือง ที่เดิมของผมกันดีกว่าครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผม